ต้องใส่แม่นะ บอก
เปิดไฟได้ไหมคะลุงหรือว่าไม่
ได้ครับได้
คนนี้ถ้าไปต่อย ต่างจังหวัดเด็กๆนอนได้เลยนะคนเนี้ย หาที่นอนปูนอนได้เลย
โอ้ยไฟมีแค่นี้
ได้อ๋อ
ไม่ได้หรอกพี่
ได้ไหม
แค่นั้นไม่ได้
ไม่เป็นไร
มันต้องติดเครื่องหรือเปล่า
เดี๋ยวมันแห้งไม่ต้อง
ไม่เป็นไรค่ะงั้นปิดเลยค่ะลุง
ถ้า
งั้นปิดเลยไม่เป็นไร
เดี๋ยวแบตมันเดี๋ยวไฟมันจะหมด
ไฟหมดแบบ
แห้งโดน
ต้องติดเครื่อง
แห้งเมือด ร้อนแห้งแห้งมืดเด้ แห้งมืด
ค่ะ
ไฟมัน
ได้เลยค่ะ
สนิทอะไร
ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวเราคุยเรื่องตอนสมัยต่อย
ก็คุณต่อยบอกตอนต่อยแกก่อนก็เลยคุยกับแกก่อนอะไรก่อนแล้วค่อยมาถึง
อ๋อได้เลยนะ
ได้เลยค่ะที่รัก 3 2 1ค่ะ
ชาติเราทีหลัง
ตอนนี้ก็เหลืออยู่ทั้ง4คนนะครับที่เคยต่อยกันมีมะเฟืองวีรพลมีก้องธรณีมีสำราญศักดิ์มีสามารถเอาพี่ต่อยกับพี่น้อยก่อนครั้งเพราะพี่เนี่ยต่อยกับพี่น้อยครั้งเดียวแต่ก้องกี่ครั้ง
สอง
สองสำราญศักดิ์สองอ๋อ5ครั้ง ตอนสมัยต่อยกับพี่น้อยต่อยแพ้ยังไง ตอนนั้นครั้งแรก
ครั้งแรกผมเป็นแชมป์
112
112แล้วก้าวขึ้นมาชิงข้ามรุ่น118ขึ้นมาสองรุ่นอ่ะ
118 สองรุ่น
แล้วสู้ไม่ได้เล็กกว่าเขาเยอะ
เล็กเพราะตอนนั้นเราก็ดูอยู่ว่าพี่น้อยใหญ่ไว้กล้องเยอะอยู่112
เยอะ
118แล้วครั้งสองอ่ะ
ครั้งสองก็ ต่อยวันรู้สึกวันนั้นจะต่อยกับ119นะ
118ป้องกันแชมป์อีก
อ๋อป้องกันแชมป์มา
ครับ
แต่ผมไม่สบายผมเป็นไข้หวัด
ใช่ ใช่
จะถอนก็ถอนไม่ได้
มึงได้แชมป์118จากใคร
ฉมวกเพชร
อ๋อแล้วฉมวกเพชรได้จากใครแบบของศิลป์มั้ง
ไม่รู้
แต่พี่น้อยเคยต่อยก็ ฉมวกเพชรไหม
ครั้งเดียวต่อยเคยต่อยที่เชียงใหม่
แพ้ชนะ
แพ้คะแนน
แพ้ฉมวกเพชรเหรอ
ป้องกันแชมป์ไหม
ไม่ต่อยนอกรอบ
ฉมวกเพชรมันก็ต่อยหมดเลยจ้ะเนี่ย
ไม่ได้ซ้อมเลยนะต่อยเพชร
ต่อยหมด
ต่อยหมด
สองครั้งก็คือแพ้พี่น้อยทั้งสองครั้ง และ
แล้วครั้งสามเขาต่อยกันเนี่ย แล้วทรงชัยเขาก็บอกไอ้การมาเอาเกงมาถ่ายรูปเดี๋ยวมึงต่อยอะใครชนะเดี๋ยวมึงต่อยไอ้ลานบอกเอ้าผมไม่เอาผมต่อยไอ้ลานมาหลายหนแล้วผมขอแก้มือพี่น้อยว่ะเพราะมวยซ้ายผมแพ้อยู่ตัวเดียวเนี่ย
ใช่ใช่ไปตัวเดียวตัวเดียวจริง
เขาว่าพอดีวันนั้นแกโดนอะไรลงเลยก็เลยไม่ได้ชกกัน
แล้วไม่ได้ต่อยใช่
ก็สองครั้งแพ้สองครั้ง
แค่สองครั้ง
แล้วสำราญศักดิ์
ลุงก้อง ลุงก้องหันหน้ามาฝั่งนี้บ้างนะคะลุง
ต่อยกันสองครั้ง
ครั้งแรก
ต่อยครั้งแรกก็ชนะพี่น้อง
แพ้ ผมแพ้
ชนะ
อ๋อสำราญศักดิ์ชนะแล้วครั้งสอง
ครั้งสองพี่ก็โดนไล่พี่ก็โดนไล่
ไล่
อ๋อพี่น้อยโดนไล่
จะเป็นไรใช่
ไล่ยกห้า
ใช่
แล้วที่ชนะพี่น้อยนี่ชนะลูกอะไร เตะหรือหมัด
ลูกเตะฝีมือ
อ๋อชนะ
ฝีมือ
อ๋อเจอมวยหมัดเลยต้องเล่นหันมาเล่นฝีมือ
ต้องเล่นฝีมือ
ไม่กล้าแลก
การแรกก็ตายเตะโดนต่อยรวบ
อืม
เหรอ
โดนทั้งแขนยังหน้ามืดเลย
แต่ยอมรับว่าพี่น้อยนี่หนักธรรมชาตินะ
แค่หนักจริงๆหนักธรรมชาติจริง
ธรรมชาติ
แล้วไม่ต้องมา
ๆทิ้งไป
ขวาค้ำต่อยซ้าย ขวาค้ำต่อยซ้ายพวกเดียวกับแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์
ขวานี่เอาไว้นำทางอย่างเดียว
เป็น
ผม
เป็น
เรดาร์
ปิดนะพี่ผมปิดนะโดนกระแทกหน้ามืดหน้ามืดเลยแล้วผมจะไปแลกทำไมอ่ะใช่ไหม
เรดาร์ ใช่อย่างผมต่อยกับพี่น้อยตอนนั้นคือเรากลัว
ผมก็ใช้เตะขวาเอา
ถ้าไม่กลัวโดนน็อกเลยวันนั้นน่ะ
แต่กลัวแล้ว
เพราะวันนั้นเรากลัวขยับมาผมไปละขยับมาผมไปละ
ไม่ แต่กลัวแล้วเตะเอาเตะเอา
ต้องกลัวไง ถ้าไม่กลัวก็ยืนแรกอย่างนั้นไม่กลัวรับ ก็ต่อย
ก็ต่อยแกครั้งแรก
ขยับมานั่งนี่
ผมเด็ก
ใครพี่
ค่ะ ทุกคนขยับมาออกมาอีกหน่อย
มันจะได้สว่างหน่อย
ไอ้นายอยู่ก่อนนี่อยู่หลังอยู่ก่อนสว่างนี่ก่อนมา
ต่อยกับพี่น้อยต่อยกับพี่น้อยครั้งแรก
เอาอีกเอาอีก
แล้วเราก็เดินไปห้องน้ำก็แกก็เดินตามมา ชาติอย่าเตะพี่แรงนะพี่แก่แล้ว โอ้ผมตั้งขี้ไม่ได้เลยอ่ะพอระวังหมัดเราก็ตั้งพอลงขา
ว่า
ระวังขากดซ้ายป้อง
ไฟนั้นเราดูสู้ไม่ได้เล็กกว่าเยอะ
ใช่
ไอ้ครั้งแรกอ่ะเราดูเล็ก
เล็กกว่านี้เลย เราจะสู้ได้ก็ต่อยใหม่ก็เป็นไข้หวัดฉีดยามา3 เข็มไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ ทีไรอ้วกออกหมดอ่ะ
ก็ มันผ่านกันไป
นานมากเลยนะ
นานแล้ว
ปีอะไรจำไม่ได้
25
25 25แล้ว
ไม่มึงต่อยกับพี่น้อยน่าจะ23หรือ 24
ใช่ 23ใช่ค่อยได้ใช่ได้แชมป์2-1ใช่ประมาณ 23
น่าจะ 23หรือ 24เพราะ24มึงต่อยพี่น้อย
ใช่
พี่น้อยได้แชมป์118จากใคร
ไปแล้ว
ประหารโลเงิน
จอมโล พระรหัสโลเงิน
ชนะประหัต
แล้วก็ ชิงแชมป์ที่ว่างที่ลุงราชดำเนินก็วันรบพิชิตสมุทร
อ๋อวันลบชิดสมุทร
เป็นแชมป์2เส้นเลยครับ
ตามเขา นักมวยก็อย่างเงี้ยเนาะ ถ้าต่อยกันส่วนมากจะรักกันนะนักมวย
สุดยอดเลย
ถ้าไม่ต่อยกัน
ยอมรับจริง
ได้ยินรู้จักแต่บางทีก็ยังเฉยๆเจอก็อาจจะสนิทธรรมดาแต่ถ้าต่อยกันจะรักกันมากขึ้น
ๆครับ ใช่
มันแปลกกันนะนักมวย
คนที่ไม่ได้ต่อยกันมันก็
ยังเฉย
เฉยๆ
เฉยๆเนาะ
ใช่
ๆแต่ถ้าต่อยกันเนี่ยส่วนมากจะรักกันหมด
จะต่อยมากๆยิ่งรักกันมากอีกถึงต่อยกันเยอะ
แต่รู้ว่าชนะแล้วไม่ทำนะ
ไม่ทำ
ใช่
ใช่
สมัยก่อนเราไม่ทำแล้ว
ใช่ไม่ทำนะ
พี่น้อยมีความคิดเห็นยังไงมวยสมัยนี้กับสมัยรุ่นก่อนรุ่นพี่น้อยรุ่นพวกผมเนี่ย
โอ้สมัยนี้มัน
มวยสมัยนี้เป็นไง
เป็นธุรกิจครับ
มันเรื่องการตัดสินด้วยป่ะ
ใช่ครับโอ้ผมยอมรับเลยว่าผมดูแล้วมัน
การ ดูไม่เป็น
ค้านสายตาครับคือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เหมือนกัน อะไรนะอะไรมีต่ออะไรนะเป็นรอง 3-1 ครับต่อเขามาชนะ
เกาะเต่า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 เออใช่
เป็นไปได้ไง ครับผมมอง
มวย ทุกวันนี้เราผมเลยไม่ดูมวยเพราะผมดูมวยไม่เป็น
ใช่มันไม่ใช่เลยนะ
ทุกวันนี้ผมไม่ได้ไม่ดูมวยเพราะดูแล้วดูไม่เป็น
เอาแม่งปวดออก
ครับมันเป็นธุรกิจจริงๆไม่พูดเล่นนะ
ตรงนี้มันตัดสินตามเซียนมวย
ครับใช่
เซียนเป็นตัวนำ
ใช่อย่างนั้นเราอยู่ไม่ได้เนาะ
แล้วลูกนี่สมัยเมื่อก่อนเราต่อยฟาวอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ฟาวเลยนะ
ไม่พอครับ
ปัดขา
ไม่ฟาวเดี๋ยวนี้มันไม่ฟาวแล้วแหละ
หลายอย่าง พยายามตีปัดขาเดี๋ยวนี้ไม่มีฟาว
เมื่อก่อนมันฟาวอยู่นะ
ที่รักคะเข้าเรื่องให้หน่อยก็คือ ลุงต่อยมาทั้งหมดประมาณกี่ครั้งแพ้แล้วก็ชนะแล้วก็คือเข้าเรื่องคำถามปกติเลย
ไอ้ชาถามมันก็ได้
โอเคแล้วลุงแบบนักมวยในดวงใจ
นับ เอาเนี่ย
เจ็บตัวที่สุดอะค่ะ3 2 1
พี่น้อยต่อยมวยตั้งเริ่มต่อยตั้งอายุเท่าไหร่กันเนี่ย
อายุ13
13
ครับ
พี่น้อยเป็นคนจังหวัด
สุรินทร์
สุรินทร์อำเภออะไรอ่ะ
ครับ อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
ครับ
หักเมืองแรกที่สุรินทร์
ครับ
ต่อยมาเยอะไหมก่อนจะเข้ากรุงเทพนะ
โอ้20 กว่าครั้ง
แล้วไปอยู่กับใครครับ
ว่าไอ้ค่ายเกียรติชป
อ๋อมะเฟืองเกียรติชพสมัยก่อน
ใช่ใช่
และมะเฟืองเกียรติชพ
แล้วมีสองตัวอะไร
แก้วสวรรค์
แก้วสวรรค์เกียรติชพ
แก้วสวรรค์เกียรติชพ
แก้วสวรรค์ตายแล้ว
พี่น้อยเคยต่อยกับดาวธงไหม
ดาวธงไม่ครับ
ไม่ต่อยกับสิงห์จันทงอ่ะสิงห์จันทงเก่า
ดาวธงไม่เคยต่อยดาวธงนี้ตอนสินนั่นก็ยอมไปต่อย
อ๋อ ต่อยแค่
เออใช่ใช่
รุ่นเดียวกัน
เออใช่ใช่
พี่น้อย
ต่อยกับสอสิงห์อยู่
คนเดียวแพ้เลย
อ๋อสอสิงห์สมัยกำลังสด
เออใช่ใช่ใช่
ใหญ่นะสมัย
เออใหญ่
ใหญ่
ไอ้หลองตัวใหญ่แล้ว
ใหญ่
ใหญ่เยอะ
ก็ลังสด
ใหญ่เยอะใหญ่เยอะ
นี่แหละก็ ใหญ่ใหญ่
พี่น้อยก็มีต่อยก้องธรณีสามารถสอนสิงห์
ใช่
สามคนเนี่ยต่อยสอนสิงห์ธง
แล้วเกียรติชมเราใครแนะนำไปที่เราเข้ากรุงเทพใครแนะนำ
ก็เพื่อนน่ะแก้วสวรรค์เกียรติทบ
คุณสามารถ
อ๋อเป็นเพื่อน
ไม่ยิน
พี่แก้วมาด้วยกันนะมาด้วยกัน
อ๋อซ้อมที่สุรินทร์ด้วยกัน
แล้วทำไมแก้วสวรรค์ไปอยู่ซ้อมอยู่เมืองสุรินทร์ พี่น้อยไปอยู่วีรพล
โอ้แก้วสวรรค์เกียรติทบอยู่ค่ายเกียรติทบไม่เคยอยู่เมืองสุรินทร์
สองคนด้วยกัน
ซ้อมนี่เขาซ้อมอยู่นี่
นี่เหรอ
มีอยู่พักหนึ่ง
มีพักหนึ่ง ใช่จะอาจจะใช่พวกแกไปกรุงเทพก่อน
อ๋อไปบางก่อน
พี่น้อยเข้ากรุงเทพไปปี
216
โอ้ยผมเพิ่ง9 ขวบเองนะ
พุทโธเลยต่อยกับสมานศักดิ์ผมเข้าไปพอดี
ถอดแว่นออกถอดแว่นออก
อันนี้เลิกกันนะ
เออถอด
นี่ล่าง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 
ล่างล่าง
เดี๋ยวจะบอกวิธี
สบาย
ดูหมัดหิน
พี่น้อยหมัดหนักเพราะอะไรต่อยยังไง
อ่ะพูด
พี่น้อยแกไม่ต่อยปึ้งปึ้งปึ้งนี่นะ
ไม่พี่น้อยเนี่ยแกเป็นมวยหมัดหนักโดยธรรมชาติ
แกปังแล้วก็ปังอย่างนี้
แก ออกหมัดทุกอย่างเนี่ยคือออกจากหัวไหล่ทั้งหมดเห็นไหมเวลาเดี๋ยวดูแกเล่นลมแกจะออกจากหัวไหล่ทั้งหมด
ไม่ใช่เกมใช่ไหมเอาเกมนี้เลยใช่ไหม
เจอ เล่นลมนี่เดิมทีเดียวพี่น้อยไม่ใช่มวยหมัดไม่ใช่มวย
เอาท้ายรถนะท้ายรถเลย
ใช่ใช่ใช่มวยฝีมือ
เข่า
มวยฝีมือ
อ๋อแล้วแบบแล้ว
ครับอันนี้มากำเหล็กซ้อม
เหรอ
ครับตัวยิงต่อยกำเหล็กต่อยอ่ะ
เล่นลม
เอาเลยใช่ไหมครับเอาอันนี้ออกเนาะ
ไม่ต้องล็อก
ไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องเอาหน่อยๆเนาะ
ต่อยหมัดโชว์หน่อย
ครับ
เอาครึ่งตัวก็ได้
หนูไทยพี่น้อยซ้อมลมหน่อย เนี่ยว่า
โดนโดนโดน
เนี่ยน้ำหนักออกจากหัวไหล่ทั้งหมด เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า
ครับครับทิ้งทั้งตัว
หมัด ออกจากหัวไหล่แล้วไปทั้งตัวน้ำหนักอย่างเงี้ย
ครับจากหัวไหล่เนาะ ครับ ขาเข้าไปข้างในน่ะ
นะอย่างเงี้ยหนัก
มันไม่กว้างไงมันแคบ
พี่น้อยต่อยตรง
ตัวจะลง ครับ กลัวคนนี้คนเดียว
นี่เสือเก่าวันนี้เล่นลมให้ดูหน่อยนึงวิธีการออกหมัด
โอเคอ่ะ
โอเคครับโอเค
ครับโอ้มา
สุดยอดบุหรี่อีกแล้ว
มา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 
พี่รัก จ่ายค่ารถพี่น้อยด้วยนะ
โอ้
พี่น้อยต่อยลงไปดู
ต้องมั้ง
ครับส่ำนี้ล่ะครับสวัสดีครับ
โอ้รักประมาณนี้